มาที่ การตั้งค่าดาวเทียมครับ กดโอเคเข้าไปครับ จะมีดาวเทียมทั้งหมดเจ็ดดวงนะครับตอนนี้ ดาวเทียม THAICOM อันแรกนะครับ เบอร์หนึ่งครับอ่าเป็นระบบ C band มันถูกต้องแล้วนะครับ การแก้ไขกดไปทางขวามือนะครับ อันนี้ความถี่ LNB ก็เป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วน ไดเซกพวกนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ แนะนำการ เปลี่ยนหมายเลขสองนะครับ เป็น THAICOM อันนี้เราจะทำเป็น ดาวเทียมระบบ เค ยู Band นะครับ เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ ก็กดไปทางขวานะครับ นี่ครับ ระบบ เค ยู Band ของดาวเทียม THAICOM นะครับ ตอนนี้ LNB จะเป็น Universal ครับ กดโอเคเข้าไปหรือกดซ้ายขวาก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาแถวล่างสุดนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ นี่ หลังจากตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็สามารถกด exit ออกได้เลยนะครับ เพื่อบันทึกครับ กดคำว่า exit ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กด exit ออกมา กล้องจะถามเราก็ตอบตกลงไปนะครับ กดบันทึกไปนะครับ ต่อไปประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ช่องรายการบนดาวเทียมจะหายไปหนึ่งช่องนะครับ ก็คือ ช่องการ์ตูนนั่นเองนะครับผม ของ พี ไอ จะอยู่หมายเลข แปดสิบเก้า นะครับ เครื่องยี่ห้ออื่นอาจจะเลขไม่ตรงนะครับ แต่ก็จะหายหมดนะครับ นี่คือตัวอย่างช่องรายการนะครับ ช่อง boomerang ครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายครับ เดือนหน้าก็จะเลิกทำการส่งผ่านระบบ จานดาวเทียมนะครับ ก็ รับชมได้ทางระบบอินเทอร์เน็ตต่อไปนะครับ สำหรับช่องรายการการ์ตูนของเด็กๆครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่องนี้โดยการกดติดตามช่องให้ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ